มันม่วงกวนทำง่ายอร่อยด้วยค่ะ ไปดูวิธีทำโดยเฉพาะคนที่ชอบ ซี เอฟ อย่างน้านารี บางครั้งสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้มันไม่เหมือนกันนะคะ นึ่งมันม่วง ห้าร้อย กรัม ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที สุกแล้วจะพักให้เย็นก่อน จากนั้นนำเนื้อมันม่วงไปใส่โถปั่นทั้งหมดเลย ใส่น้ำกะทิลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร ต่อไปจะนำไปปั่น จากนั้นนำไปเทใส่กระทะ น้ำกะทิรวมกับเนื้อมันม่วงก็ค่อนข้างที่จะข้นหน่อย ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป สองร้อย กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา เปิดไฟคนด้วยไฟอ่อนนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายก็ทำให้เนื้อมันม่วงเริ่มเหลวขึ้น ก็ให้คนต่อไปค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆ จนมันม่วงมีความข้นขึ้น วิธีการทำไม่ยากแต่ก็ต้องใช้เวลาในการกวน กวนไปจนมันม่วงกลิ้งไปในกระทะได้ทั้งก้อนแบบนี้เลยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเวลามันม่วงเขาเย็นตัวลงก็จะมีความหนืดขึ้นมาอีก เสร็จแล้วก็เทออกจากกระทะ แล้วก็พักให้เย็นตัวค่ะ น้านารีสั่งที่กดเขาเรียกอะไรล่ะ เป็น เป็นที่กดพิมพ์ดอกไม้นะคะ ก็คิดว่าจะทำมันม่วงกวนนี่แหละ แล้วก็จะใส่พิมพ์ ใช้ที่กดกดออกมาจะได้เป็นรูปดอกไม้สวยๆ แต่สิ่งที่ได้มาตัวพิมพ์กับที่กดเป็นขนาดเดียวกัน มันก็กดไม่ได้นะสิคะ มันก็ใส่ไม่ได้ พิมพ์อะมันใส่เข้าไปในที่กดไม่ได้ มันก็มันจะกดยังไง จริงๆอะพิมพ์มันจะต้องมีขนาดเล็กกว่าใช่ไหม ถึงจะใส่เข้าไปในที่กดแล้วก็กดออกมาได้ ก็ไม่เป็นไรที่กดกดไม่ได้ก็ใช้มือกดแล้วกันค่ะ ปั้นมันม่วงให้เป็นก้อนกลมๆแล้วก็กดลงไปในพิมพ์ แต่เวลาจะเอาออกเนี่ยก็ยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันม่วงกวนจะมีความนิ่มไง ตอนที่แกะก็มือก็จะไปโดนกลีบดอกไม้บ้างละ ทำให้ดอกไม้เนี่ยออกมาไม่สวย ก็ต้องใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะคะ ก็พยายามที่จะแกะๆออกมาก็จนได้เป็นดอกไม้ อ่า สวยอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ แต่รสชาติของขนมมันม่วงกวนมีความอร่อยนะคะ มีความมันหอม หวานกำลังดี เก็บไว้ทานเล่นหรือว่าทำเป็นไส้ขนมก็ได้ค่ะ ลองทำกันดูได้นะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ